องรุ่งเรืองวิไล มั่นคงธำรงศักดิ์ศรีรักหน้าที่เหมือนชีวิตตน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการนิเทศชวนคุย รายการที่เป็นสื่อกลางการนิเทศการศึกษา ส่งตรงจากสพป.ปราจีนบุรีเขตหนึ่งถึงเพื่อนครูและท่านผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสังกัดนะคะ พบกันวันนี้ค่ะ ดิฉันนิตยา พรรณภักดี ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามค่ะ มาพบกับท่านเป็น เทปแรกเลยนะคะของเอ่อการออกอากาศในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะ คิดว่าคุณครูและนักเรียนทุกคนคงจะมีความสุขกับกิจกรรมการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ รายการนิเทศชวนคุยของเรานะคะ เราดำเนินการโดยกลุ่มนิเทศติดตามเนี่ยนะคะ การดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยเป็นนับว่าเป็นเฟสที่ห้าแล้วนะคะ รายการของเราเนี่ยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าท่านจำได้ช่วงนั้นเนี่ยศึกษานิเทศเรามีความยากลำบากในการออกนิเทศ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ สิบเก้า เราก็เลย คิดรูปแบบของการนิเทศทางไกลโดยใช้สื่อออนไลน์นะคะ กิจกรรมนิเทศชวนคุยเป็นสื่อในการนิเทศทางไกลตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ แล้วก็ ในรายการนิเทศชวนคุยของเราเราก็จะมีศึกษานิเทศเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการมาพบเพื่อนครูและผู้บริหารนำนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ บางวันเราก็จะเชิญคุณครูที่เก่งๆ ผู้บริหารที่เก่งๆ มีผลงานเชิงประจักษ์เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ในปีนี้ก็เช่นกันนะคะ รายการของเราก็ดำเนินการในลักษณะเดียวกันค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนนิด หน่อยนะคะ เนื่องด้วยให้เหมาะสมกับ การรับชมของคุณครูทุกท่าน หนึ่งเลยคือทุกท่านจะเห็นว่าเราเปลี่ยนเวลาการออกอากาศนะคะ เราก็เลื่อนมาออกอากาศเพื่อที่จะพบคุณครูทุกท่านสะดวกในการรับชมในเวลาที่ทุกท่าน เลิกจากภารกิจการเรียนการสอนแล้วนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะคะ แล้วก็เราก็ยังคงมีศึกษานิเทศนะคะ หมุนเวียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีแขกรับเชิญมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ เพิ่มเติมคือเราจะมีช่องทางของการแสดงความคิดเห็นของคุณครูและท่านผู้บริหารหลังการรับชมนะคะ ท่านจะเสนอแนะอะไรเรานะคะ พึงพอใจหรือไม่อย่างไร เราก็จะมีแบบสอบถามความคิดเห็นลงไปหลังจากการรับชม ขอความ กรุณาทุกท่านนะคะได้สะท้อนกลับมาด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นประเด็นให้เราได้ปรับปรุงแล้วก็มีประเด็นใดที่เป็นข้อสงสัยนะคะในในในการออกรายการของเราในการถ่ายทอดของศึกษานิเทศหรือแขกรับเชิญที่ท่านยังสงสัยอยู่ท่านก็สามารถที่จะสะท้อนขึ้นมาได้นะคะเราก็จะตอบคำถามคลายประเด็นสงสัยให้ท่านต่อไปนะคะ ใน ภาคเรียนที่สองนี้นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งของเรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารนะคะทีมท่านผู้บริหารโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต เขตหนึ่งนะคะท่านนภาพันธ์นาดีนะคะท่านเดินทางมาปฏิบัติราชการ นะคะใหม่เป็นผอ.เขตท่านใหม่ของเรานะคะแล้วก็ท่านรองใหม่อีกสองท่านนะคะซึ่ง รายการของเราก็จะได้เรียนเชิญท่านนะคะได้ให้เกียรติมาพบกับเพื่อนครูในโอกาสต่อๆไปนะคะ แล้วก็ในภาคเรียนที่สองนี้นะคะต้นภาคเรียนท่านจะเห็นว่า มีทีมของศึกษานิเทศนะคะไปเยี่ยมตรวจเยี่ยมโรงเรียนนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการกตปน ไปเยี่ยมนะคะตรวจเยี่ยมความพร้อมของสถานศึกษาในการเปิดภาคเรียนที่สองนะคะที่ผ่านมาซึ่งคณะกรรมการก็จะประกอบด้วยท่านกตปน ท่านประธานเขตคุณภาพแล้วก็มีศึกษานิเทศนะคะไปเยี่ยมนะคะโรงเรียนแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกโรงเรียนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการตรวจเยี่ยมด้วยดีแล้วก็จากการตรวจเยี่ยมนะคะก็พบว่า ทุกโรงเรียนค่ะส่วนใหญ่นะคะมีความพร้อมอยู่ในระดับที่สูงมากนะคะคุณครูและท่านผู้บริหารมี ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานพร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาในภาคเรียนที่สองนะคะบริบทของโรงเรียนดีเยี่ยมทีเดียวนะคะและพร้อมกันนี้เราได้นำนโยบายนำข้อฝากของท่านผอ.เขตนะคะในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยลงไป นำเรียนให้ทุกสถานศึกษาได้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดด้วยนะคะซึ่งพบว่าทุกโรงเรียนก็ก็มีมาตรการที่เตรียมพร้อมไว้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกโรงเรียนค่ะ ในภาคเรียนนี้ค่ะถือว่าเป็นภาคเรียนของ กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงนะคะที่โรงเรียนจะต้องเอ่อจัดให้กับผู้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรม กีฬาใช่ไหมคะกิจกรรมของการทัศนศึกษากิจกรรมเรื่องการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีแต่พร้อมกันนั้นนะคะก็จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องคุณภาพการศึกษาต่อไปนะคะเรายังมีเรื่องของการสอบวัดคุณภาพการศึกษาระดับชาติที่หลายโรงเรียนจะต้องเร่งนะคะแล้วก็ตระหนักแล้วก็เตรียมความพร้อมผู้เรียนควบคู่ไปกับเรื่องของการจัดกิจกรรมด้วยนะคะซึ่ง ในเรื่อง เอ็น ที โอ เน็ต อาร์ ที นั้นนะคะก็กิจกรรมก็จะเริ่มในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะคือเรื่องของมหกรรมวิชาการนะคะ ศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในครั้งที่ เจ็ดสิบ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งของเราได้แจ้งให้กับโรงเรียนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมตั้งแต่ปลายภาคเรียนที่แล้วนะคะท่านจะเห็นว่าเราแจ้งไทม์ไลน์ให้ทุกเขตคุณภาพเนี่ยได้เตรียมพร้อมที่จะ แข่งขันกิจกรรมศิลปะหัตถกรรมโดยตอนนั้นเนี่ยนะคะเรายังกลุ่มนิเทศของเราก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องเกณฑ์ของระดับชาตินะคะสพฐยังไม่แจ้งมาแต่เราก็แจ้งให้โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมโดยใช้เกณฑ์เก่าของของการแข่งขันเดิมเนี่ยไปก่อนนะคะไปพลางๆก่อนทุกเขตคุณภาพก็ได้เตรียมการจัดกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะคะไว้ทุกเขตคุณภาพแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกเขตคุณภาพนะคะ แล้วก็ในณบัดนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะ เกณฑ์การแข่งขันแล้วก็รายละเอียดของการแข่งขันของสพฐ ได้ชัดเจนแล้วนะคะเขตพื้นที่เนี่ยได้กำหนดวันการแข่งขันที่ชัดเจนอยากจะนำเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะ ที่เราดีเลย์มาก็เพราะว่าความไม่ชัดเจนในรายละเอียดของสพฐแต่ตอนนี้เราสามารถกำหนดวันแล้วนะคะได้ชัดเจนแล้วอยากแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าเขตพื้นที่ของเราจะจัดกิจกรรมศิลปะหัตถกรรมเนี่ย ในระดับเขตพื้นที่ในวันที่หนึ่งและสองธันวานะคะหนึ่งและสองธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยสถานที่ที่เราจะจัดก็จะใช้สามโรงเรียนด้วยกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแออัดแล้วก็ เกิดความคล่องตัวในการจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยจะใช้โรงเรียนบ้านแหลมหินนะคะก็คิดว่ากิจกรรมเชิงวิชาการต่างๆน่าจะไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านแหลมหินเป็นหลักนะคะแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเมืองปราจีนบุรีและนอกจากนั้นก็ยังมีโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีเป็นบางส่วนนะคะนะคะก็นำแจ้งเบื้องต้นซึ่งกลุ่มนิเทศของเราก็จะมีหนังสือแจ้งรายละเอียดการแข่งขันลงไปสู่ทุกโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณ ชมรมวิชาการนะคะในการแข่งขันกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนเราใช้ชมรมวิชาการเนี่ยเป็นกลจักรที่สำคัญในการขับเคลื่อนนะคะเราเตรียมความพร้อมโดยมีการเริ่มตั้งแต่การ รับสมัครสมาชิกชมรมวิชาการใหม่เลยนะคะเนื่องด้วยมีคุณครูผู้ช่วยของเราเนี่ยใหม่ๆนะคะ เข้ามาบรรจุเป็นจำนวนมากเลยนะคะแล้วก็พี่ๆเก่าๆก็เกษียณไปเราก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลของชมรมวิชาการ ใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนะคะ แล้วก็เรามีการประชุมสมาชิกชมรมวิชาการเพื่อที่จะ คัดเลือกคณะกรรมการที่จะบริหารชมรมเราหวังว่าชมรมวิชาการนี้จะเป็น กลจักรสำคัญที่จะขับเคลื่อนนะคะสมาชิกครูเพื่อนครูให้สามารถพัฒนา ประสิทธิภาพการปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานตำแหน่งด้วยนะคะกิจกรรมต่างๆที่เราจะร่วมมือกันในการพัฒนา การปฏิบัติงานของเราแล้วก็ ที่สำคัญคือเรา เรียนเชิญชมรมวิชาการมาประชุมเพื่อสรรหา คณะกรรมการตัดสินศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะคะให้เรานะคะซึ่ง เราก็ เชื่อมั่นว่านะคะจากการมองของเพื่อนครูด้วยกันเนี่ยจะสามารถสรรหาคณะกรรมการที่มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมทางวิชาการต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะตอนเริ่มตอนนี้เรามีคณะกรรมการครบถ้วนแล้วนะคะทุกกิจกรรมค่ะ เอ่อ ซึ่งนะคะจากการแข่งขัน ระดับเขตพื้นที่ในวันที่หนึ่งและสองธันวาที่จะ เกิดขึ้นนั้นนะคะเราก็จะได้ตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับ ภาคกลางและภาคตะวันออกต่อไปนะคะซึ่งความห่วงใยของท่านผอ.เขตท่านก็อยากให้ ตัวแทนเนี่ยนะคะโรงเรียนที่เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ได้มีเวลาในการเตรียมพร้อมนะคะที่จะเทรนนักเรียนเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปแข่งขันนะคะก็มีระยะเวลาให้เตรียมตัวนานพอสมควรทีเดียวนะคะระดับภาคกลางและภาคตะวันออกจะแข่งขันที่จังหวัดราชบุรีนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็คิดว่า ลูกๆของเราที่เป็นตัวแทนก็คงจะมีเวลาที่จะฝึกนะคะฝึกฝนคุณครูก็คงจะมีเวลาที่จะเตรียมความพร้อมให้นักเรียนนะคะได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ถ้า คุยในวันนี้นะคะ กลุ่มนิเทศเนี่ยก็อยากจะมาคุยในประเด็นที่ กว้างๆทั่วๆไปก่อนนะคะเนื่องด้วยในภาคเรียนที่แล้วในปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยเราได้ดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในบางกิจกรรมนะคะที่คิดว่าในปีนี้เนี่ยนะคะ เราน่าจะดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องไปนะคะโดยในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยกลุ่มนิเทศก็จะนำเสนอท่านผู้บริหารนะคะในการ เขียน ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะโดยกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะดำเนินการต่อเนื่องต่อไปเนี่ย จะเป็นเรื่องของ หลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้แน่นอนนะคะมันอยู่ในมาตรฐานตำแหน่งของคุณครูทุกคนนะคะศึกษานิเทศจะต้องไปขับเคี่ยวคุณครูในเรื่องของหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะคุณครูก็จะถามว่าจะทำยังไงดีนะคะคุณครูถึงจะสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมคะมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของคุณครูจะต้องไปออกแบบกระบวนการเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นนโยบายที่ท่านรองเลขาสวทนะคะท่านเกศทิพย์ท่าน นะคะมอบนโยบายที่ชัดเจนมากในเรื่องการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางแนวทางของ Active Learning ใช่ไหมคะปีนี้ศึกษานิเทศเรา ก็จะต้องไปนำพาคุณครูเนี่ยแหละค่ะนะคะให้ตระหนักถึงเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ว่าด้วยเรื่องหลักสูตรก่อนนะคะ เราคุยกับศึกษานิเทศค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกโรงเรียนเนี่ยจะต้องมาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองนะคะว่าเอ๊ะหลักสูตรที่เราเขียนเอาไว้นะคะตั้งแต่หลักสูตร แรกๆเนี่ยนะคะ มีการปรับมั่งไหมเขาปรับโครงสร้างเขาปรับมาตั้งหลายครั้งแล้วโรงเรียนมีการปรับมั่งไหมนะคะของเราทันสมัยแล้วยังโครงสร้างเนี่ยเป็นปัจจุบันแล้วหรือยังนะคะเราจะต้องมีการทบทวนตรงนั้นกันนะคะปีนี้เนี่ยศึกษานิเทศจะลงไปนำพาคุณครูและท่านผู้บริหารให้ ตรวจสอบทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาของตนเองนะคะแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ค่ะจะต้องคุณครูจะต้องสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะเนื่องด้วยอะไรนะคะ มันจะพันกับเรื่องของ มาตรฐานตำแหน่งที่คุณครูเขียนเอาไว้นะคะ ข้อตกลงในการปฏิบัติงานใน วอ พี เอ นะคะ ผลของผู้เรียนใช่ไหมคะดูที่ห้องเรียนดูที่ผลลัพธ์ที่เกิดจากผู้เรียนถ้าคุณครูไม่ปรับไม่เปลี่ยนกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย ผลมันก็ไม่เกิดตามที่ท่านเขียนกำหนดไว้ใน ในข้อตกลงในการปฏิบัติงานใน วอ พี เอ นะคะมันก็ความสำเร็จในการปฏิบัติงานตรงนั้นมันก็ไม่เกิดนะคะท่านนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ตรงนั้นเกิดต้องเริ่มตั้งแต่ครูจะต้องมาวางแผนออกแบบกิจกรรมออกแบบหน่วยการเรียนรู้ออกแบบวิธีการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้เกิดมรรคเกิดผลกับผู้เรียนเนาะ Active Learning ก็ให้ครูตระหนักว่าครูจะต้องออกแบบการเรียนรู้ที่เปิดให้ผู้เรียนได้นำความรู้ความจำนะคะ ความเข้าใจที่ได้รับจากห้องเรียนได้รับจากการเรียนในห้องเรียนนั้นเนี่ยไปสู่การต่อยอดองค์ความรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะการนำไปใช้มีการผ่านการคิดวิเคราะห์นะคะมีการตัดสินลองผิดลองถูกมีการประเมินค่าแล้วเขาก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ step นี้แหละนะคะอย่างนี้แหละเรียกว่า active learning ที่มันมากกว่าความรู้ความจำความเข้าใจเนาะเปิดโอกาสให้ต่อยอดองค์ความรู้ด้วยการนำไปใช้เนาะผ่านความคิดนะคะประเมินค่าลองผิดลองถูกแล้วก็เกิดความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นสุดยอดที่เราต้องการนะคะคุณครูถึงตรงนั้นแล้วหรือยังนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ปรับไม่เปลี่ยนเนี่ยผลสำเร็จมันก็ยังไม่เกิดนะคะศึกษานิเทศเราก็จะเป็นประเด็นท้าทายลงไปนะคะทำอย่างไรจะทำให้ครูเนี่ยเกิดแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำพากันไปค่ะนะคะ เอ่อ ก็ต้องฝากท่านผู้บริหารนะคะว่า เราก็จะต้องใช้กระบวนการที่สำคัญยิ่งนะคะคือเรื่องของ การนิเทศภายในสถานศึกษานะคะทำอย่างไรท่านผู้บริหารจะเป็นผู้นำทางวิชาการเนาะที่จะสามารถนำพาให้คุณครูในโรงเรียนเนี่ยเกิดความคิดที่จะมาช่วยกันนะคะร่วมมือกันร่วมด้วยช่วยกันเกิดกิจกรรมดีๆที่จะเกิดจากการนำพาของท่านผู้บริหารนะคะคุณครูในโรงเรียนร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้นะคะตรงนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นท้าทายที่สน.เราคุยกันอีกเหมือนกันนะคะเราจะพัฒนาเรื่องระบบนิเทศภายในที่เข้มแข็งในโรงเรียนนะทำอย่างไรเนาะนะคะท่านผู้บริหารจะมีกิจกรรมการพัฒนากิจกรรมการนำพาคุณครูให้สนุกกับการที่จะมาช่วยกันในการเป็น คู่บัดดี้หรือเป็นทีมที่จะช่วยกันสนับสนุนการปฏิบัติงานในโรงเรียนให้ครูสามารถประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานนะตำแหน่งตามข้อตกลงที่เขียนไว้ในใน พี เอ ของท่านได้นะคะนี่คือประเด็นท้าทายท้าทายทั้งท่านผู้บริหารโรงเรียนเนาะทำอย่างไรท่านจะนำพาให้ครูประสบความสำเร็จตาม ว พี เอ ตาม พี เอ ที่เขียนไว้นะคะแล้วทำอย่างไรถึงจะให้เกิดกิจกรรมดีๆในโรงเรียนเนาะปีนี้เราน่าจะได้ตัวอย่างของกิจกรรมการนิเทศภายในดีๆได้ตัวอย่างของ ของเอ่อท่านผู้บริหารที่มีการนำพาคุณครูสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานตาม ว พี เอ เนาะเป็นตัวอย่างนะคะเราก็จะคัดเลือกกันต่อไปนี่บอกให้ท่านผู้บริหารได้เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะนะคะแล้วศึกษานิเทศเราก็จะมีกิจกรรมที่จะนำพาให้เกิดการพัฒนาตรงนั้นต่อไปนะคะ ห้องเรียนคุณภาพนะคะในภาคเรียนที่แล้วนะคะเรามี การกำหนดเกณฑ์มาตรฐานในการปฏิบัติงานถือถือเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการปฏิบัติงานของคุณครูนะคะ การประเมินห้องเรียนคุณภาพในนั้นมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่สี่องค์ประกอบใช่ไหมคะถ้าท่านนำได้จำได้ อองค์ประกอบสี่องค์ประกอบในเรื่องของผลสำเร็จของผู้เรียนนะคะ คุณลักษณะของผู้เรียนด้านตัวครูด้านกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็ด้าน บรรยากาศใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตัวชี้วัด เนี่ยที่จะเป็นเหมือนเอ่อ เหมือนข้อปฏิบัติที่คุณครูจะต้องปฏิบัติ ให้ประสบความสำเร็จตรงนั้นนะคะ ซึ่งเกณฑ์ของห้องเรียนคุณภาพนั้นเนี่ย ถือเป็นเกณฑ์ที่คุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องถือปฏิบัติเพราะเราเนี่ยได้ร่างขึ้นมาโดยยึดโยงตามมาตรฐานตำแหน่งของคุณครูนะคะมาตรฐานตำแหน่งคุณครูในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยแหละนะคะถ้าคุณครูเนี่ยได้ใช้เกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพเนี่ย เป็นเกณฑ์ในการปฏิบัติงานเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยคิดว่าคุณครูก็จะสามารถโยงไปสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตาม ว พี เอ ที่ท่านเขียนไว้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังจะต้องยึดโยงเอาเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพเนี่ย ถือเป็นมาตรฐานให้ท่านผู้บริหารเนี่ย ได้ ได้ใช้ในการนิเทศคุณครูนะคะได้ใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของคุณครูต่อไปนะคะแล้วเราก็จะมีเรื่องของการประเมินคุณครูที่สามารถบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพดีเด่นได้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะเราอาจจะมีกิจกรรมที่อาจจะ advance จากปีที่แล้วบ้างต่อไปเดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ก็คิดว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราควรจะดำเนินการต่อไปนะคะ เอ่อ ถ้าท่านจำได้นะคะ นโยบายของสพฐ โดยท่านเลขาเนี่ยท่านย้ำเน้นในเรื่องของการพัฒนาโดยใช้พื้นที่เป็นฐานใช้นวัตกรรมนำการพัฒนาแล้วในภาคเรียนที่แล้วที่แล้วเนี่ยนะคะกลุ่มนิเทศติดตามของเราเนี่ยเรามีการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบการพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาสิบห้าโรงเรียนนะคะแล้วเรามีการคัดเลือกนวัตกรรมดีเด่นของทั้งเชิงบริหารและเชิงคุณครูการจัดการเรียนการสอนทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะผลงานดีเด่นเหล่านั้นเนี่ยเราจะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของเขตพื้นที่นะคะเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไป ในปีนี้เนี่ยนะคะคิดว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยศึกษานิเทศของเราเราจะพัฒนาต่อเนื่องต่อไปนะคะโดยนะคะเรามีการ ทำข้อตกลงคือเราเชื่อว่านะคะ เมื่อคุณครูเนี่ยได้ทำข้อตกลงในการปฏิบัติงานตาม วอ พี เอ แล้วท่านผู้บริหารมีกระบวนการกำกับนิเทศที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะคะคุณครูจะต้องประสบความสำเร็จในการพัฒนาการปฏิบัติงานจะต้องมีนวัตกรรมดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะในปีนี้เนี่ยเราจะมีเวทีคัดเลือกนะคะประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนทั้งของคุณครูและของท่านผู้บริหารนะคะนะคะเนื่องด้วยเป็นความสำเร็จจากการปฏิบัติงานตาม วอ พี เอ เนี่ยแหละนะคะนะคะเราจะคัดเลือกนวัตกรรม ทั้งของท่านผู้บริหารและของคุณครูนะคะมีเวทีให้คุณครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันให้ท่านผู้บริหารได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้คุณครูและท่านผู้บริหารได้เตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าคุณครูและท่านผู้บริหารจะต้องเริ่มเขียน ข้อตกลงในการพัฒนางานนะวางแผนพัฒนาให้เกิดนวัตกรรม ไว้เลยนะคะเราจะมา มาโชว์กันแหละนะคะผลงานดีเด่นในการปฏิบัติงานของคุณครูและท่านผู้บริหารนะคะคิดว่าเราก็จะได้เห็นนวัตกรรมได้เห็นผลงานการปฏิบัติที่สะท้อนถึงความสำเร็จในการปฏิบัติงานนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะแล้วก็ในส่วนของโอ้พูดมานี่จะหมดเวลาแล้วนะคะ <laughs> ในส่วนของการพัฒนานักคิดนักอ่านนักเขียนจำได้ไหมคะเมื่อปลายภาคเรียนที่แล้วเรามีธิดา อาร์ ซี เห็นไหมคะเป็นเป็นรูปแบบการพัฒนาให้เกิด พี แอล ซี เนาะคุณครูมาคุยกันในโรงเรียนตอนนั้นเราใช้กลุ่มเขตคุณภาพเนาะครูในครูวิชาการในเขตคุณภาพมาคุยกันเกิดรูปแบบการพัฒนานักคิดนักอ่านนักเขียนนะคะซึ่งทั้งนักคิดนักอ่านนักเขียนนั้นมันก็คือการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดนั่นเองนะคะเป็น basic skill เนาะเป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนในปีนี้ค่ะอยากให้เกิดนักคิดนักอ่านนักเขียนเนาะทักษะกระบวนการคิดเหล่านี้อยากให้เกิดขึ้นทุกโรงเรียนนะคะขยายผลจากเขตคุณภาพมาสู่โรงเรียนแล้วนะคะทำอย่างไรจะขับเคลื่อนให้เกิดนักคิดนักอ่านนักเขียนเนาะนะคะเป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการ นะกระบวนการคิดนะคะซึ่งเป็นพื้นฐานของของทักษะทั้งหลายทั้งปวงเลยนะคะที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะคะทำอย่างไรเราจะมาวางแผนให้เกิดสิ่งเหล่านี้กับผู้เรียนนะคะก็เริ่มตั้งแต่คุณครูจะต้องพัฒนาออกแบบกระบวนการเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะนำไปสู่ ทักษะ นะคะพัฒนาทักษะกระบวนการคิดกับผู้เรียนต่อไปนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะของกลุ่มนิเทศติดตามในปีนี้เนี่ยนะคะแน่นอนค่ะผลสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงเราอยากชื่นชมกันในวันเกียรติยศนะคะความสำเร็จจากการปฏิบัติงานของคุณครูค่ะเราจะจัดงานวันเกียรติยศเพื่อมอบเกียรติบัตรโล่รางวัลที่คุณครูได้รับในปีการศึกษาที่ผ่านมาในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะแล้วเราก็จะร่วมกันชื่นชมยินดีนะคะกับคุณครูที่ประสบความสำเร็จมีผลการปฏิบัติงานที่มีผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์นะคะเพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูในการปฏิบัติงานนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ครูเนี่ยเกิดกำลังใจที่จะประสบความสำเร็จนะคะตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้นะคะแล้วก็เป็นจุดเน้นหนึ่งของของกลุ่มนิเทศติดตามด้วยนะคะในเรื่องของ inspiration คือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ ท้ายสุดค่ะเราหวังอย่างยิ่งนะคะว่า กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล นะคะศึกษานิเทศของเราทุกคนตอนนี้เรามีศึกษานิเทศทั้งหมด สิบสี่ ท่านนะคะศึกษานิเทศทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดกับคุณครูและท่านผู้บริหารนะคะ เอ่อเป็นเพื่อนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้และประสบการณ์นะคะให้แนวคิดแลกเปลี่ยนพลังใจที่จะเสริมสร้างให้คุณครูและท่านผู้บริหาร สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพนะคะเราก็จะเดินไป พร้อมๆกันนะคะ แล้วเวลาหมดแล้วนะคะอย่างรวดเร็วนะคะเราก็จะพบกับรายการนิเทศชวนคุยนะคะ วันนี้ผอ.กลุ่มมาบอกเล่าสิ่งดีๆจากเทอมที่แล้วนะคะแล้วเราก็จะทำต่อเนื่องด้วยกันนะคะในปีนี้นะคะด้วยความสุขด้วยพลังใจเรามีผู้นำท่านใหม่ที่พร้อมจะมอบนโยบายพร้อมที่จะเป็น กลจักรพร้อมที่จะเป็นหัว นะหัว เป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับเรานะคะเรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะพลังใจใหม่ๆเราก็จะเดินไปด้วยกันนะคะโอกาสหน้าเราจะเรียนเชิญท่านผู้นำมาพบกับท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะคงต้องลาท่านไปก่อนนะคะพบกับรายการนิเทศชวนคุยได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ ไม่ใช่ทุกวันพฤหัสบดีสิคะนะคะ พฤหัสเว้นพฤหัสอ่าสองสัปดาห์ต่อครั้งนะคะในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
การศึกษาพัฒนามุ่ง คุณภาพผดุงปริมาณได้ นี่แหละศักดิ์ศรี กศนขอเชิดบูชิดนิจนิรันดร์ไป มั่นคงทำรงจัญญาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไทยทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทยเราหมายมั่นสรรสร้างคุณค่าการศึกษาให้ ถึงจุดประสงค์เจตจำนงที่คุณค่าชีวิตดีล้วนทวนไทยเพื่อให้สำเร็จเราร่วมจิตอุทิศพลังมอบทางกายใจ
มั่นคงทำรงความดีเพราะเรามีหน้าที่ชี้นำเชี่ยวชาญในการกระทำชี้นำ